ที่เขาประดับประดามาเนี่ยก็หลายสตังค์อยู่สวยสดงดงามแต่ประการใดก็จะได้เปิดอบายสีนี้ออกมาให้ยนโฉมกันจะได้เรียกขวัญของเจ้าทั้งสองกลับสู่กายนะลูกนะแม่สีนั่งอยู่แถวนี้คนไหนก็ไม่รู้เนี่ยนั่งกันสวยทุกคนเลยเนี่ย
คนไหนสวยสุดจ้า
คนไหนเป็นแม่สีก็ไม่รู้
แม่นมละสวยสุดแล้ว มาเปิดบายสีให้หน่อยได้ไหมล่ะจ้า
สี สีเอิกกระเริกพิธี จะเชิญท้าวโคสี เสด็จลงมาให้เลิกแล้วก็เบิกถึงบาย สี ให้ลั่นคองคือสามที ผู้ใดเสียงดีโหด้วยอำนวยชัย เชิญคณะดนตรีทำเพลงมหาเลิกมหาชัยณกาลบัดนี้
อ่ะดังดองดังไหนช่วยกันรับนะจ๊ะ อ่ะช่วยกันรับเนาะงานบวชงานบุญ
ได้ข้าวโฮมาแล้ว
พอ พอได้เลิก เปิด จะเปิดบายสี ได้เลิกงาม ยามดีจะเปิดบายสี มงคล ขอเชิญถวยเทพเทวาเบื้อง บนขอเชิญถวยเทพเทวาเบื้อง บน จะเปิดบายสี มงคล จงช่วยมาดล บันดาลเอ่ย เอ่ยช่อ อันชัน จะเปิดผ้าที่เขาพันบายสีขวัญนั้นออกมาดู เอ่ย เอ่ยช่อ เรโน ตามตำราของครูที่ได้เรียนรู้เรียน มา ใบสีไข่เนาะช่างปั้นช่างทำมา ช่างสวยงามสง่าเสียเหลือเกินไม่รู้ว่าข้างในนี่จะสวยสักประการใดก็จะได้เปิดขึ้นมาให้ยนโฉมกันเนาะ โบราณนะก็เปิดใบสียาก แต่เวลามันทำให้เราเปิดง่าย ดึง ค่อยดึงค่อยจับ จับ ขยับเบาๆไม่ว่าบายสีจะแก่หรือสาวอย่าให้ของเขา โรยรา ไม่ได้ผืดเท็จหมอเคยสังเกตเรื่อยมาไอ้แม่นมมารับไอ้แม่นมมารับ ไม่ได้พูดเท็จหมอเคยสังเกตเรื่อยมาถ้าเป็นบายสีคนชรา ดูแล้วก็น่า ชื่นใจ เอ่ยเอ่ยช่อ ลำไย ถ้าเป็นบายสี แม่ไม้จะเปิดกันให้ แรง แรง เปิดยากบายสี ถ้าจะรีบก็ต้องรีบนะไม่รู้ใครเขาจะมาเปิดให้เนี่ยเนาะ รับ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 เลย อนุโมทนาสาธุ มองเฝ้ามองเฝ้าเมื่อ เมื่อ ห เธอคนทำ อยากจะทักอยากจะถามใบสีนั้นงามไม่เบา บายสีคนแก่ก็ต้องคอยแก้ คอยคอยเกา สวยเนาะบายสีคนแก่ก็ต้องคอยแก้ คอยคอยเกา ถ้าเป็นบายสี สาวสาวก็ต้องคอยเราคอยโรมเอ่ย ว่าเอ่ยชอบ มายมอยากแบกไป เชยชมก็คงไม่สม หัวใจ เอ่ย เอ่ยชอ ลำไยถ้าเป็นบายสีแม่ไม้จะเปิดกันให้ สะเบยเอ่ย ว่าเอ่ยชอ ใบเตยถ้าเป็นบายสีกระเทย แม่คุณเอ๋ยเปิดยังไง ดี ขอเวลาท่านสักห้านาทีอย่าหาว่าช้าไปเลยตามประเพณี ถ้าผู้ใดอยากหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย สะเดาะเคราะห์แล้วทำให้ร่ำให้รวยได้แล้วก็ปราศจากทุกโศกโรคภัยเดี๋ยวแกะบายสีออกมาแล้วให้ท่านนั้นนะนำปัจจัยที่ท่านพอมีเนาะไม่ต้องมากหรอกเอากำลังศรัทธามาประดับประดาไว้บนต้นบายสี เงินทุกบาททุกสตางค์ที่อยู่บนต้นบายสีนี้จะมอบให้กับเจ้านาคไปทั้งสององค์นี้นำเข้าโบสถ์ในวันพรุ่งนี้นะลูกนะเงินที่อยู่บนต้นบายสีทั้งหมดเนี่ยท่านอนุโมทนาสาธุเนาะแล้วก็มอบให้เจ้านาคเนี่ยไปเข้าโบสถ์ในวันพรุ่งนี้อนุโมทนาสาธุเป็นเงินที่สะอาดและบริสุทธิ์ของท่านนำปัจจัยเข้ามาในบวรพระพุทธศาสนาโดยการผ่านนาคนะที่จะไปบวชเป็นพระใหม่ จะแกะบายสี ว่าฉันต้นลาวงาม ล้น งามโสภา บวงสร้างแล้วก็ไปด้วยนางมยุรา ดวงนสง่า งามโสพล ว่าช่างนอประดิษฐ์นว่าคิดประดับนว่าแซมนสลับ ดังซอยโซล กุหลาบรวงเอ้ยนะว่าดวงเออสกล ว่าดังละจะหล่น ลุงเรียงราย ชั้นที่สองเอ้ย ตอนนี้แกะแกะไปแล้วหนึ่งหนึ่งชั้นยังไม่มีปัจจัยเข้ามาฝากไว้ในบวรพุทธศาสนาเดินเข้ามาเลยนะครับเดินเข้ามาแล้วก็ไปไว้บนชั้นบายสีเลย ชั้นละที่สองเอ้ยว่ารองชั้นต้นละวังงาม ล้นเลอมันมีชายมีทางแกล้วทองไอ้สิว่ารองประภัยนวเลิศวิไล ดัง จะรอยละว่าเป็นสีรุ้ง ดังจะรวงละประดับเป็นพวง ให้ยายอยมังกรคู่ ว่าผู้นรหอย ผลเพ่นพลอยรอยตาม มันนี่นวเกี่ยวนอตะวัดเงยลาดเครือวัน แซมละกะสันสลับเป็นสี โพสายชนละโดนดาน ในที่ว่าแหวกสายสี ให้เลมมา ชันละที่สามให้ว่างามไพบูลย์จะแก่โนเป็นหุ่น ดูเลิศลา โศกบานไอ้นวจับนาคา ว่าโพ ทลา โบกโบยบินนาฉีกนอกกระชากนะปากนอกกระกัดนะนาคละก็รัดละรัดละสุบันก็ดิละได้ตาที่ชาดเงฟาด ลงดิน แล้วโพพิล ลงบาดาล ชั้นที่สี่ออก ชั้นละที่สี่นี่ว่าเป็นที่ทินละว่ากะแสติล ก็เส้นสาละว่าแสนนอจะสุขนอสนุกสนานเริงโอรานรื่นเริง อารมณ์นะหมู่มันชายก็คลาคลำนะชแวกดำแหวกดำแหวกดำลงเสียงก็ลมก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 ลมมาว่ามัวมันชายก็คลาคลำนะชแหวกดำลงเสียงโคลง แล้วแหวกวายที่ว่าลงใต้ลม แล้วแขวงลมว่าบังใบบัวเอ้ยเอ้ย เอ้ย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  ชั้นละที่ห้าว่าโอลาเลิศนะว่าแสนโนประเสริฐ สถาพล สังวาน ลงเวียงวน มีสังวานเข้ามาเวียนวน ราดอน เวียนไปโนจะแกะโนเป็นสัตว์ อันวิบาก ชาวรายรากแล้วเดินดงนา ขมวดป่าเสวบาพี่โป่งชนีนกก็ส่ง ลงเสียงครวญนิ่งร้องครูคลากเอ้ยดูคลื่นคลื่นว่าเดือนนกก็มืด ลงไก่จวน เสียงหยดย้อน ละหอย หวน สุริยาดีโดน จับแสง ทอง เฮย อนุโมทนาสาธุเงินทุกบาททุกสตางค์เดี๋ยว ท่านแบ่งแล้วให้นาคทั้งสองเอาเข้าโบสถ์ในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับเป็นปัจจัยที่ฝากไว้อยู่ในบวรพระพุทธศาสนาเจ้านาคนำเข้าไปบวชด้วยแล้วก็พอบวชแล้วเอาปัจจัยเนี้ยไปใช้ในบวรพระพุทธศาสนาให้เกิดมงคลต่อไปนะลูกนะ